Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้ Around the World แล้วนะครับ โดยผมนี่แหละนะครับ Assavarak Chanprathet เป็นผู้บรรยายในรายการนะครับ สำหรับรายการสาระน่ารู้ Around the World ของเราในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ วันนี้ก็อาจจะมาแปลกนิดนึงนะครับ แต่รับรองว่าก็ยังคงเรื่องราวของสาระน่ารู้นะครับ ความรู้ดีๆ จากทั่วทุกมุมโลกมามอบให้กับคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ สำหรับเรื่องราวสาระน่ารู้ Around the World ของเราในวันนี้นะครับ หมายเลขห้า ขอนำเสนอเรื่องราวนะครับ สูตรความสูตรลับในความงามพันปีของพระนางคลีโอพัตรา ไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะครับ เรื่องความสวยความงามนะครับ ย่อมเป็นสิ่งที่คู่ควรกับผู้หญิงเสมอ ปัจจุบันนะครับ แม้แต่สุภาพบุรุษเองก็หันมาดูแลผิวพรรณตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ รายการสาระน่ารู้ Around the World ของเรานะครับ ก็จะมาเปิดตำราสูตรลับความงามพันปีของพระนางคลีโอพัตรานะครับ ย้อนไปเมื่อสมัยอียิปต์โบราณนะครับ พระนางคลีโอพัตรามีเคล็ดลับเสริมความงามของพระนางเอง จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพระนางถึงได้ครองใจซีซ่าและก็มาร์คแอนโทนีได้ตลอดกาล เป็นเพราะพระนางนะครับมักสรรหาวัตถุดิบต่างๆนานามาใช้บำรุงความงามตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเพื่อให้ตนเองดูดีมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นอยู่เสมอ แต่เคล็ดลับ ความงามในสมัยอียิปต์โบราณก็จะไม่เป็นแค่บันทึกอีกต่อไป เพราะปัจจุบันมีการนำออกมาเผยแพร่และก็สามารถนำมาใช้ได้จริงๆ เคล็ดลับความงามของพระนางคลีโอพัตรานะครับ มีทั้งหมด สาม ข้อใหญ่ๆหลักๆด้วยกัน ที่พระนางเน้นเป็นพิเศษ ข้อที่หนึ่งก็คือบำรุงผิวหน้าให้สวยใสอยู่เสมอ ชาวอียิปต์มีความเชื่อว่าความงามก็คือพรอย่างหนึ่งจากพระเจ้า ดังนั้นการทำตัวเองให้งดงามอยู่ตลอดเวลาจึงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญ การดูแลใบหน้าให้อ่อนเยาว์กว่าวัยอยู่เสมอ ถือเป็นอวัยวะส่วนแรกๆที่ราชินีแห่งลุ่มน้ำไนล์อย่างคลีโอพัตราให้ความสำคัญ วัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากของหาง่ายในท้องถิ่นเช่นตมทะเลหรือว่าเคล ผสมเกลือที่มีคุณสมบัติขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว และบางครั้งอาจหยดน้ำมันหอมระเหยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความสดชื่นและก็ความหอมให้แก่ร่างกาย คุณสมบัตินะครับ และก็เคล็ดลับข้อที่สองนะครับที่เพิ่มเติมก็คือบำรุงผิวพรรณด้วยน้ำนมผสมน้ำผึ้งนะครับ การแช่น้ำนมคือสุดยอดเคล็ดลับความงามของพระนางคลีโอพัตรา นับเป็นการอาบน้ำที่หรูหรามากสำหรับผู้หญิงในยุคนั้นสมัยนั้น เพราะสมัยก่อนน้ำนมราคาค่อนข้างแพง จากหลักฐานทางโบราณคดีระบุว่าพระนางได้ใช้นมของลา หรือว่า donkey milk นะครับ เพราะว่าว่ากันว่าเป็นน้ำนมที่อุดมด้วยวิตามิน เอ และวิตามิน อี สูง อีกทั้งยังมีเอนไซม์ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่า กระตุ้นการเกิดเซลล์ผิวใหม่ ความมันของนมสดยังมีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์ชั้นดีนะครับ ให้กับผิว จากผิวแห้งก็จะกลับกลายเป็นผิวนุ่มได้ทันที ส่วนน้ำผึ้งก็ยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และเคล็ดลับนะครับข้อที่สามของพระนางคลีโอพัตราในเรื่องของความสวยความงาม เคล็ดลับข้อที่สามก็คือเน้นในส่วนของเส้นผม ก็คือการบำรุงเส้นผมด้วยน้ำมันอัลมอนด์ เส้นผมคือสิ่งสำคัญของชาวอียิปต์โบราณ ดังนั้นพระนางและก็ตลอดจนถึงชาวอียิปต์ทั่วไป ก็จะดูแลผมเป็นพิเศษ และนิยมใส่วิกผมปลอมทุกวัน ขณะทำงานกลางแดดจ้าเพื่อป้องกันแสงแดดทำร้ายเส้นผม ซึ่งวิกผมที่นำมา ใช้นะครับก็จะทำมาจากผมจริงของมนุษย์ หรือมาจากขนสัตว์ที่มีคุณสมบัติไม่เก็บตัวหมัด ทนความร้อนจากแสงแดด และพวกเขาก็จะเปลี่ยนวิกใหม่ทุกๆวันเพื่อความสะอาดของหนังศีรษะ และก็ใช้น้ำมันอัลมอนด์ชโลมเส้นผมทุกวันเป็นการบำรุงให้เส้นผมมีน้ำหนักเงางาม อีกทั้งยังมีคุณสมบัติทำให้ผมยาวเร็วอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับความงามนับพันปีของพระนางคลีโอพัตรานะครับ ราชินีแห่งลุ่มน้ำไนล์ วันนี้สาระน่ารู้ Around The World ของเรานะครับ ก็นำเสนอในประเด็นนี้นะครับ ก็คงจะถูกอกถูกใจสาวๆหนุ่มๆนะครับ ที่ให้ความสำคัญและก็ดูแลเรื่องผิวพรรณหน้าตาตลอดจนเส้นผมเป็นอย่างดีนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายการสาระน่ารู้ Around the World ของเราในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามที่ช่อง Assavarak Channel ด้วยนะครับ และรายการดีๆของเราอย่างนี้ก็จะนำมาเสิร์ฟและก็ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมผ่านทางช่อง YouTube Assavarak Channel อยู่เรื่อยๆนะครับ และก็ตลอดเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและคอยติดตามรายการของเราตลอดตลอดด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรายการในส่วนอื่นๆนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม Assavarak Channel โดยผม Assavarak Chanprathet ตลอดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ
Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle.